สัปดาห์หฤหรรษ์ในชีวิต แต่เขาก็สวีทนะคะ
ไป ดำน้ำใต้ทะเล
ดื่มกันแค่พอมึนๆนะ
เราสโลซบกัน
กลางสายฝน
แต่ว่าตอนจบเนี่ยสิประหลาดมาก พอฉันขอเบอร์โทรเขา เขาก็ว่าเขา
มีเมียแล้วเป็นเกย์กำลังจะไปบวช
ไม่ศรัทธาโทรศัพท์
ก็แบบว่า ตั้งท่าเพ่นซะงั้น
ฉันจะไม่ลืมช่วงดื่มด่ำ กับเฮนรี่รอส
เฮนรี่รอดเฮนรี่รอด
เฮนรี่รอส
เฮนรี่รอด ทำไมคุณไม่บอกฉันว่าคุณเป็นสายลับ
ผมว่าคงไม่ได้หรอกนะลิซ่า
ลินดา
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห โอ้
นี่นายมองฉันหรือว่ามองเธอล่ะฮึนายมองฉันจนหิวแล้วนะ
โอ้โห ลุงอะหิวแต่ฉันแหยง
เอออ้าวไม่อยากลองของแปลกหรอกเลย
แปลว่าตัว I ต้องมาก่อน E นะครับแต่ตามหลัง C เหรอ
ใช่
โอเคตัว C คือตัวโค้งๆครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เออ ผมเข้าใจแล้วล่ะมากครับ
ขอบคุณ
ฮะฮะ
ไม่เป็นไร
ฮะฮะ
อ๋อ
ดูนะเดินไปกลางถนนแบบนั้นแหละโอเคเข้าใจมาก
อุ๊ย
เธอมาแล้วยิ้มไว้ เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยระวัง โอ้